โอ้ย เวรกรรมอะไรของฉันเนาะนี่ รออีนี่ชั่วโมงนึงแล้วนี่ เอาอีกสักพักจะไปนอนละ สักพักหนึ่ง เพราะว่าถ้านอนแล้วก็คือไม่ออก ถ้านอนแล้วก็คือ 6 โมงเช้า บ่ออก สงสารมัน มันต้องอดเยี่ยว มันต้องปวดท้องมากกี่ชั่วโมง 8 ชั่วโมง แต่ดูตัวเตี้ยๆนะ ตัวเตี้ยๆกำลังเดินไปเยี่ยว แต่ดูมัน มันจะไม่ยอมไป มันจะนั่งอยู่ตรงนี้ มันจะไม่ไปไหน คือกูจะอยู่อย่างนี้ กูจะไม่เยี่ยว กูจะทำให้คนเลี้ยงนี่แบบ ต้องนั่งอยู่ตรงนี้ประมาณ 2 ชั่วโมง นะ กินก็กินยาก หมาตัวนี้เนาะ ไปขี้ไปเยี่ยวก็ยาก คิดดูเถอะ อะไรวะ มาซูม เดี๋ยวสักพักฉันจะเข้าไปนอนแล้ว ฉันกลัวผี สงสารมัน มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ ตั้งแต่เอามาเลี้ยงมันก็เป็นอย่างเงี้ย เอาไว้ข้างนอกไม่ได้ เพราะว่าเวลารถเข้ารถออก บ้านมีแต่รถอย่างนี้ กลัวเวลาถอยรถอีก แล้วตัวเนี้ย ตัวเตี้ยๆเนี่ยมันก็วิ่งไปทั่วทีปทั่วแดน ก็เลยเอาไว้ในบ้าน แล้วก็พาออกมา แต่ตัวเตี้ยๆจะไปเยี่ยวแล้ว ตัวเตี้ยๆก็คือเป็นปกติของหมา แต่ตัวนี้มันไม่ปกติ คือมันเป็นอย่างเงี้ย ไอ้เตี้ยไปเยี่ยวแล้ว ไอ้เตี้ยไปเยี่ยวแล้ว ไปละ มันเห็นเขาไปนะ แต่มันไม่ไปกับเขา ไม่ยอมไป หมาก็หอน หมาก็เห่า ไม่ยอมไป มันรู้ว่าเราถ่ายคลิปไง มันไม่ยอมไปนะคน ไปละคนดู คิดได้ไหมว่าจะต้องเยี่ยว ดูนะทุกคน โอ้ ไม่ คิดไม่ได้เว้ย คือไปนั่ง ไปนี่คือไปเปลี่ยนท่านั่งตรงนั้น ไม่ใช่ไปเยี่ยวนะ ไปหาที่นั่งตรงนั้น สักพักฉันจะไปนอนละ ฉันเหนื่อย ถ้าไม่มีหมาตัวนี้ก็ไม่ได้ลำบาก แต่ก็รักมัน เลี้ยงมาแล้วเนาะ สงสารมัน ดูมันดิทุกคน อ้วนก็อ้วน ตัวมัน จะเอาลง YouTube นะคนดู เพื่อนๆเคยเลี้ยงหมาแล้วเป็นเหมือนหมาเราไหม ไม่ยอมไปเยี่ยว ปล่อยออกมาก็ไม่ได้ มันจะลดอันตราย มันจะคิดได้ไหม ว่ามันควรไปเยี่ยวก่อนนอน ในขณะนี้เสียงหมาก็หอนเห่าอยู่รอบบ้านเต็มเลย มันรู้ว่าเราจะพาหมาออกมาเยี่ยวแล้วมันก็เห่า เอาไว้ลง YouTube เพราะว่าเราจะเปิดช่องใหม่ จะไปเยี่ยวไหมทุกคนดู จับตามองดู ตอนนี้1 ชั่วโมงครึ่งผ่านไปเนาะ1 ชั่วโมงครึ่งผ่านไป จะไม่ยอมให้มันอดเยี่ยว เผื่อมันคิดได้ ดูนะทุกคน ดู1 ชั่วโมงครึ่งกับการรอให้หมาตัวนี้มาเยี่ยว ฉันต้องตั้งกล้องไว้ มันก็จะไปดมอยู่ตรงนั้น แต่มันไม่เยี่ยวสักที ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เยี่ยวไหมวะ มันไปเยี่ยวยังเนี่ย มันเยี่ยวยังวะ เยี่ยวยังวะนั่นอะ ไอจี๊ไปนอนเป็นลูกปะ มันเยี่ยวยังอะ ไปเข้าไป ไป มืด เข้าบ้านกันเถอะ มา โอ้ยสภาพบ้านไหม หมาข้าวก่อนหมาข้าวก่อน ไม่รู้มันเยี่ยวยังมันมืดนะมองไม่เห็น เข้าประจำที่เลย เดี๋ยวจะเอาลง YouTube ทำช่องใหม่ ตัวนี้มันเอาเรื่อง นี่สภาพบ้าน ไปเยี่ยวยังเมื่อกี้เยี่ยวยัง ให้แม่ไปนั่งเฝ้า ไม่รู้ว่า เยี่ยวหรือไม่เยี่ยวนะ กินข้าวต่อ กินอีกไหมข้าวอ่ะ กินอีกไหม กินอีกไหมลูก เราไม่แน่ใจว่ามันเยี่ยวไหม เพราะว่าเราดูในนี้มันมืดน่ะ นี่เนาะ อันนี้เข้ามาในบ้านแล้วเนาะ กินอีกไหมล่ะข้าวอ่ะ เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหม เดี๋ยวเราจะเอาลง YouTube เนาะ นั่งลง ตอนนี้เราใช้กล้องแท็บเล็ตเนาะ เพราะว่าคุณชายให้เรามา ก็เลยมีถ่ายคลิปเนาะ เอาข้าวอีกไหม เดี๋ยวแม่ทำให้ เอาไหมคะ เอาไหม นั่งลง มาออดมาอ้อนละทุกคน เดี๋ยวจะรีกล้องดูว่ามันเยี่ยวเปล่า นั่งลง นั่ง นั่งเดี๋ยวนี้ นั่งลง ซิกดาว ดูอีอ้วน ดูความอ้วนของมัน ที่มันสาเหตุเพราะที่มันอ้วนเพราะว่ามันกินแล้วมันไม่ขี้ไม่เยี่ยวไง แล้วมันก็เข้ามานั่งอยู่อย่างนี้เนาะ นี่ ในขณะที่ตัวนั้นไปกินข้าว มันก็มานั่งอยู่อย่างนี้ ดูตัวมัน ดูก้นมัน อ้วนเมื่อกี้อ้วนไปเยี่ยวไหม ปากมันจะแหลมๆ หันหน้ามา อ้วน ดูหน้ามัน โอเค ดูมันทำหน้า หันหน้ามาสิ หันหน้ามาสิ หันหน้ามาให้แม่ดูก่อน เอ๊ะ ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอที่ไม่ยอมเยี่ยว ดูตัวมันนะทุกคน นี่ แล้วแม่เอาลง YouTube ให้ช่องใหม่เนาะ ชื่อช่องว่า Apple Channel เนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ